เมฆกินแอปเปิล เมฆไม่ยอมกินข้าวเย็น เมฆกินแอปเปิล
ลดความอ้วน
ลดความอ้วนเหรอ แต่กินนมด้วยป่ะ
ไม่เอากินนมดิ
กินนมด้วยนะ เดี๋ยวแม่ปอกแอปเปิลให้เมฆเสร็จแล้ว นี่ แม่ต้องหั่นครึ่งหนึ่ง อ่ะ แอปเปิลมาแล้วครับ แข็งแรงนะเมฆ ให้สุขภาพเมฆแข็งแรงนะครับ เมฆทำอะไรอยู่ครับ ไหนโชว์ให้ดูหน่อยทำอะไรอยู่ครับ โอเค หั่นแอปเปิลเตรียมไว้ก่อน ช่วงนี้เมฆอ้วนขึ้นเพราะว่าไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายเท่าไหร่ เรียนออนไลน์ทุกวัน เมฆขยันมาก ทุกเช้าเมฆจะรู้ตัวเองว่าต้องทำอะไร เมฆเปิดเข้าเรียนออนไลน์เองได้เลย เก่งมาก ติดคอเหรอ ทุกเช้าเมฆตื่นมาเมฆก็อาบน้ำแล้วก็เข้าเรียนออนไลน์เลย แล้วก็แป๊บหนึ่งเมฆก็กินข้าว กินข้าวเสร็จเรียนวิชาหนึ่งก็พัก 20 นาที พัก 20 นาทีเสร็จมาเรียนอีก 2 วิชา แล้วพัก 1 ชั่วโมง พอพัก 1 ชั่วโมง มาเรียนอีก 2 วิชา พักอีก 10 นาที แล้วก็เรียนอีก 1 วิชา ก็จบ 1 วัน ทุกวันจะเป็นอย่างนี้ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เรียนออนไลน์ ดีไหมเมฆ ดีปะ ไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียนเนาะ ใช่ไหม แต่ว่าไม่ดีตรงที่ไม่ได้เจอเพื่อนเนาะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อน แล้วก็ไม่ได้ออกไปทำกิจกรรม ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เมฆอยากไปเที่ยวมากเลย อยากไปเที่ยวที่ไหนครับ ทะเลหรือภูเขา ทะเลหรือภูเขา
ทะเล
ทะเลเหรอครับ ทะเลก็ได้ ภูเขาก็ได้ ขอให้ได้ไปสักทีหนึ่ง เหลืออีกสองชิ้น โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย